ช่วง Crispy and Healthy กรอบอร่อยได้สุขภาพจากโกกิ วันนี้เราจะมาทำเมนู ปลากระพงกรอบผัดพริกไทยดำ วิธีทำปลากระพงกรอบผัดพริกไทยดำ ใส่แป้งประกอบอาหารตราโกกิลงในภาชนะ นำเนื้อปลากระพงลงชุบให้ทั่วทั้งชิ้น จากนั้นนำลงทอดในน้ำมันพืชที่อุ่นเตรียมไว้ ทอดจนสุกเหลืองกรอบ ตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมัน เตรียมไว้ ใส่น้ำมันพืชลงในภาชนะ นำขึ้นตั้งไฟพอร้อน ใส่กระเทียมสับ ผัดจนกระทั่งมีกลิ่นหอม ใส่พริกไทยดำ หอมหัวใหญ่ พริกฝรั่งสามสี และเมล็ดพริกไทยสด ผัดจนส่วนผสมทั้งหมดสุก ปรุงรสด้วยซอสเห็ดหอม ซอสปรุงรส น้ำตาลทราย และน้ำมันงา ใส่ปลากระพงที่ทอดเตรียมไว้ผัดให้เข้ากัน ปิดไฟแล้วตักใส่ภาชนะ เสิร์ฟคู่กับข้าวหอมมะลิหุงสุก พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะกับเมนู ปลากระพงกรอบผัดพริกไทยดำ